มายืนเกาะทำไมน่ะหืม หืม มันเป็นยังไงอาการเป็นยังไง หืม มายืนเกาะขาอีแม่เนี่ยหืม นอนไหม หืม นอนไหมล่ะ ดูนี่เนี่ยตะมูกมันเป็นแผลมาแล้วเนี่ยหืม หืม ง่วงก็นอนเถอะไหม หืม ดูเสื้อดิ โอ้เสื้อเล็กไปปะเนี่ยรัดพุงอีกแล้วปะเนี่ย หืม ดึงหน่อย อืม เป็นยังไงอาการเป็นยังไง หืม เสียงมะขามปั่นไม่หยุด ทำไมวันนี้เรียบร้อยล่ะ หืม หืม ทำไมเรียบร้อยอ่ะเอาอะไรอ่ะจะเอาอะไร อึ๊บลุกขึ้นนั่งหน่อย หืม มันเป็นยังไงอาการเป็นยังไงบอกดิ ฮะหิว ง่วงหรือยังไง ฮะ โอ้ ไม่รู้ว่าง่วงหรือยังไง ทำไมอ่ะ อาการเป็นไง อิ่มหรือว่าอิ่ม เนี่ยพุงจะแตกแล้วไหม โอ้ตาย เปิดแอร์ให้เย็นว่างั้น อ๋อสบายแอร์ว่างั้น โอ้ มีแฟนคลับส่งดาวมาซื้อขนมให้เต็มอีกแล้วขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับก่อนขอบคุณดาวก่อนเดี๋ยวให้กินขนมเร็ว ขอบคุณครับคุณอภิวัฒน์ครับให้ดาวโคกินขนมทุกวันเลยโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวอีแม่ไปหยิบให้ มาเล่นกันก่อนมา เสื้อเนี่ยคับหมดแล้วเนี่ย หิวหนมปะล่ะ โอ้ ตายแล้ว เธอ อ้วน ตื่นหน่อยสิ alert alert เร็ว เสื้อมันเล็กหน่อย จริงๆมันก็ดื้อเหมือนเดิมนั่นแหละทำเป็นสงบนิ่มนิดหน่อย นะ นะ เล่นต่อสู้กันไหม เสื้อมันครับ มากินนมมาแล้วลงมา มาเริ่มแม่หยิบนมให้มา โอ้โหวิ่งมาอย่างไวใครบอกโคเป็นไรโคไม่เป็นอะไรเลยมานี่มานี่เดี๋ยวกันโอ้โอ้โอ้เกาะขามา โอ้เดี๋ยว เย็นเย็นเย็น เดี๋ยวเปิดกล่องก่อน อ้าวโอ้โหอย่างไวค่ะ ตั้งกล้อง โอ้เสื้อมัน ทะลักหมดแล้วนะโคเอ้ย เนี่ย ไหนกินดีๆ เสื้อปิ้นหมดแล้วเนี่ยมันลงมันเขาเรียกอะไรมันติดพุง มา นั่งกินให้ดู แม่จับ อร่อยไหม โอ้เสื้อมันแบบว่าเหมือนเสื้อมันลงได้แค่หน้าอกนะพอถึงพุงมันก็คือแล้วก็เลยลอย เพราะเสื้อเล็ก ต้องซื้อให้ใหม่ป่ะเนี่ย หาซื้อเสื้อใหม่ดีกว่า มันหยุดนี้ไปเที่ยวสวนจตุจักรดีกว่า ดีไหม ได้ยินเสียงขามปั่นไหม อันนั้นก็ปั่นทั้งวัน นี่2 ชิ้นแล้วนะโอ้มีแถมให้ดูมีดาวมีให้อีก5 ดวงเนี่ย ฮะ2 ชิ้นแล้วนะเดี๋ยวให้กินอีก1 ชิ้นโอเคป่ะ กลมไปหมดแล้วเนี่ย อร่อยครับ อร่อยครับมากินใกล้ๆให้ดู <laughs> เก็บพุงไม่อยู่ใช่เก็บพุงไม่อยู่แล้ว พุงใหญ่เกินไปอ่ะเลือกเอาอีกหนึ่งชิ้นแม่ให้แม่หยิบให้เลยแล้วกันอ่ะ แม่จะปิดกระป๋องละ แล้วเธอจะกินเยอะเกินไป เนี่ยเสื้อมันไม่เป็นทรงแล้วเนี่ยพอ อ่ะหยิบ ขึ้นมา นั่งกิน โอเค โอ้ เสื้อมันเล็กไปหน่อยนะ ก็เลยเป็นอย่างนี้ อ๋อหงาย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 ดีดีกินดีดี กินดีดี นั่งดีดีส่งตัวหน่อย ตายแล้วเนี่ยไม่มีเสื้อให้ใส่แล้วเนี่ยทำยังไงเนี่ย ขยายพุงไหม ผ่าข้างอะไรเงี้ย ดีป่ะ อร่อยไหม อร่อย กินใกล้ๆ มือแม่เป็นไฮดรอลิกอยู่นี่ มะขามนี่แม่ว่าพักบ้างก็ได้นะ เป่าท้าไอ้ปั่นทั้งวันเลยนะฮะขามฮะ ดึง พุงไม่ไหวแล้ว เสื้อมันคับหมดแล้ว ส่งตัวไม่ให้ได้ อร่อยครับ เสื้อคับหมดแล้วครับ ต้องตัดให้เป็นเอวลอยไม่ก็ต้องผ่าข้างแล้วเนี่ย กินโชว์เลย หมด3 ชิ้นละ หมดโควต้าละพอละ ไหนดึงเสื้อหน่อย ดึงลงมา พับเดี๋ยวพับเข้านี่พับเข้า เป็นเอวลอย ดีไหม เพราะมันติดพุงแล้ว โอ้เสื้อเอวลอยแหละ เอากินแต่เศษขนมพอแล้ว หมดแล้วครับ ขนมหมดแล้วครับ เพราะว่า อ้วนครับ พุงก็เลยเสื้อก็เลยเป็นอย่างนี้ครับ พับเสื้อกัน เก็บชายขึ้นไป ได้อยู่ นั่น เอาเก็บเศษขนมกิน พอละพอแล้วอย่าโวยวายกัด นั่นนิสัยไม่ดีทันทีเลยเนี่ย เรื่องกินนี่เนาะ ร้องทำไมนักหนา เฮ้ยโอ้กัดเหรอฮะกัดเหรอกัดเหรอ นี่ถ้าเป็นตัวอื่นไม่ได้นะหางฟูอย่างนี้คืออันตรายอย่าสัมผัส Prairie Dog โดยตรงนะคะ แอคโคเป็นข้อยกเว้นเพราะว่าแอคโคไม่กัดจริง แต่ถ้าเป็นตัวอื่น นิ้วขาดบอกเลยอาการนี้คือนิ้วโอ้โอ้โอ้อันนี้คือก็กัดจริงนะแต่คือแบบไม่เข้าคือไม่กัดรุนแรงเท่าไหร่ ถ้าเป็นตัวอื่นบอกเลยว่านิ้วขาด แหกนะคะมือจะแหกได้นะคะ อาการหางฟูแล้วก็มีเสียงไวๆอย่างนี้ห้ามจับโดยตรง ถ้าโวยวายอย่างนี้ นะ ให้เอาผ้าคลุมแล้วจับนะคะ ใครเลี้ยง Prairie Dog ต้องระวังด้วย อารมณ์ฉุนเฉียวเรื่องกิน นั่น อย่ามาโวยวายนะ พอเลย พอเลยเก็บขนมแล้ว เก็บแล้ว ปิดกรง ขนมอัญเชิญคุณกลับ ไปเลย ไป เข้ากรง no no จับดีๆกันเดี๋ยวนิ้วขาด เจ็บ ถอดเสื้อแล้ว อย่ามาโวยวายกับซัน อ้วนแล้วเนี่ยเห็นไหม แม่จะจับเข้ากรงไม่ได้แล้วนะ ต้องเอาผ้ามาคลุมก่อนไม่สามารถจับมือเดียวได้เพราะโวยวาย ไปเลยไปเล่นไหนก็ไปไป ตีโชว์เลยเดี๋ยวตีโชว์เลยโอ้โห โอ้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  เดี๋ยวจะโดนตีเดี๋ยวจะโดนตี ตีนะตีโชว์เลยนะฮะ โอ้โหกระโดดด้วยกระโดดด้วย หนีดีกว่าวิ่งหนีดีกว่า วันนี้แล้ว ไม่มี นี่ อะไรพอแล้ว ดูมะขามดีกว่า มะขามเอ้ย มะขามโชว์ตัวหน่อย ไปไหนละกล้องมันไม่โฟกัสนะ มะขาม มะขามนี่ก็ เป็นโรคติดผ้าห่มวันนั้นอีแม่เอาผ้าเอาอะไรนะ เอาผ้าห่มไปซักแล้วก็เอาที่นอนไปขัดแล้วก็เอาแต่ที่นอนให้นางไม่นอนนะนางมานอนบ้านกะลา ก็เลยเอาที่นอนให้เอาผ้าห่มให้นางก็เลยกลับมานอนมานี่ พอแล้วกินอะไรเยอะแยะ ดูเห็นไหมดูพุงนี่เนี่ย โอเค อ่ะ มันไส้มันหน่อยมันไส้มันน่ะ เราจะไปแล้วไปดูหนังดีกว่า ไป เข้ากรงไหม ไปแล้วนะวันนี้ปล่อยไอโคเดินก่อน ไปให้มันเดินเป็นคนเดียวสงบสติอารมณ์ <laughs> ดูตูดเนี่ย ดูหางเห็นนะ หางฟูเป็นช่อเลย นี่คือการบอกว่านะพร้อมสู้ตลอดเวลา จำไว้ว่าเป็นสัญญาณอันตรายถ้า Prairie Dog หางฟูอย่างนี้ก็คือพร้อมจู่โจมนะจ๊ะเพราะฉะนั้นอย่าจับด้วยมือเปล่านะจ๊ะ ปล่อยนางไปสงบสติกัน ไปแล้วนะจ๊ะวันนี้บ๊ายบายจ้า ไอโค มาบ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายก่อน โอ้มีมองค้อนใส่กล้องมาตีเลย ไอโค ไอโคบ๊ายบายก่อนเร็ว <laughs>